ไปไหน
บอกอ่ะ อันนี้ฉันนึกว่าทางไดรฟ์
ชิค สวัสดีครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ
อ่าฮะ
ของการมาร้านอาหารนะครับ Chick-fil-A นะครับ
ตื่นเต้นจังเลย
ซึ่งเราได้ทำการแบบว่าเคยมากินแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
แล้ว
เอ่อตอนเป็นแต่ว่าตอนนั้นเป็นอาหารเช้า แต่วันนี้เนี่ยจะมากินเป็นแบบว่า during the meal นะครับ เป็นแบบว่า
Yeah lunch
lunch นะครับผม นี่ไปดูกัน
อ๋อ
ไปไหน
เข้ามาข้างในแล้ว
ตรงนี้
มันไม่มีลูกศรชี้อ่ะไม่รู้จะเข้าทางไหน
นี่นะครับก็
แนะนำหน่อย อืม
เอาง่ายก็คือจะเป็น Chick-fil-A Chicken ก็คือหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า basic basic อะไรอย่างเงี้ย
Yeah
ถ้า deluxe ก็จะเป็นแบบให้ชีสมาด้วยให้ lettuce ให้ tomato มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ถ้าอยากกินอะไรเผ็ดๆก็ต้องเป็น spicy chicken นะครับ
ไหนวะ
อันที่เบอร์สองที่แบบกินง่ายๆคือ Chick-fil-A Nugget อันนี้คือเราเคยกินในแบบตอน high school ก็คือจะมีให้กิน
อือหือ
แต่ถ้าเกิดอยาก healthy ก็ไปกินแบบ grilled chicken ไปเลย
อืม
ใช่
โอเคไม่เอาไม่เอา
ว่ารวม meal combo ไหมอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ fries กับแบบน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ย ได้แล้วนะครับก็จริงก็คือเอาเป็น spicy chicken นะครับของ
มาร์คเป็น
ของมาเป็นแบบว่าเป็นธรรมดา
special
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทำมื้อนี้มื้อนี้อร่อยขึ้นนะครับ คือ Chick-fil-A sauce นั่นเองนะครับผม ดูกันนะครับ
โอเค
ทาดา เย้ เราติดตามชมสรุปมาบอกไม่อร่อย
อวยมาเยอะมากเลย
โดนเด็กแลกเปลี่ยนที่มาอเมริกาทุบ
จกตาเหรอ
เพราะทุกคนคิดคิดถึง
อีอีร้านที่แล้วก็จกตาอยู่
เฮ้ย Chipotle มันไม่อร่อยได้ยังไง
<laughs> ก็มันไม่อร่อยอ่ะรสชาติ
บ้าหรือเปล่า
ฉันไม่ซื้ออีกเลยอ่ะก็คือไม่อร่อย
เวอร์มาก แต่กูกินบ่อยมากเลยนะ ถ้าเกิดใครเห็นแบบกินบ่อยมากจริง เอาน้องไม่บินอ่ะ
ฮะ น้องไม่มีลมแล้ว
นี่นะครับ specialty ของ Chick-fil-A คือจะเป็น fries แบบตารางนะครับ เงา ของเราเป็นแบบ spicy chicken นะครับ real chicken real chicken อุ้ย ทาดา แล้วก็จะมีซอส Chick-fil-A ใส่เข้าไปในคนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากกินไปแล้ว
อร่อยมาก แบบเพิ่งกินครั้งแรกทีแรกก็แบบนึกว่ามันจะเฉยๆก็กินเข้าไปก็ อืมอร่อย
อร่อย <laughs> แล้วไก่อ่ะ
อ๋อไก่ Royal Farm อร่อยกว่า เหยียดไหม
ทุกคนดูถูก
เหยียดหยามเหรอ
ทุกคน แฟนชิค Chick-fil-A มารวมตัวกันนะครับ
ประนามเหรอ
ประณาม hashtag save Chick-fil-A
save กูด้วย
<laughs> save Royal Farm
save Royal Farm ด้วย
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมา รีวิว
ใหญ่นะ
เล่นใหญ่ วันนี้นะครับเราจะไปแบบว่าปั่นจักรยานไป State Park ซึ่งเราก็มีความคิดไอเดียขึ้นมาว่าเราเนี่ยจะต้องซื้อกล้องมาติดหน้าจักรยานเพื่อความอะไรเอ่ย ดีนะครับ เพื่อความปัง ก็คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวกล้อง Osmo Action ก่อน เพราะว่าเราพยายาม search แล้วแบบว่าคนรีวิวไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราก็จะมาใช้กันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปแบบธรรมชาติล้วนๆเลยว่าแบบทาง Bike Trail ที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัดต่อตอนไหนก็คือไม่รู้
แล้วคลิปแรกออกไปยัง
<laughs> เดี๋ยวไปตัดต่อสัญญา โอเคครับ ไปดูการ unbox กันครับ นี่นะครับ นี่ประกอบหน้าเมาส์เสร็จแล้ว มาดูว่าติดตั้งยังไงว่า อืม นี่นะครับ นี่ติดเมาส์เรียบร้อย พร้อมผจญภัยครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ย เธอเห็นไหมป้ายยังบอกเลย no outlet หยุดซื้อได้แล้วของอ่ะ <laughs> เราก็เดินทางมาถึง Bike Trail แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น Junction Breakwater Trail นะครับ
อือฮึ
ก็อย่างที่เห็นนะจะมีแบบว่าทางยาวๆเลย ก็คือเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปหน้าด้วยน้อง Osmo Action กันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ ขอบคุณตากล้องมากนะครับ หลังจากนี้เราก็จะใช้น้อง
จ้า
Osmo แล้ว
โอเค
ฝากติดตามกันนะครับ
ดูท่ามันแบบ Oh my god.